มาครับวัยรุ่นพบกับเสี่ยยะทั้งทีมันต้องมีรถดีรถสุดๆมาให้ เอฟ ซี อีกแล้ว เพราะว่าช่องของเสี่ยยะมันมีแต่รถสุดๆครับผม วันนี้เอาเสนอเลย All New สี่ประตู สองพันห้า นะครับผมอ่าเครื่องซิ่งซิ่งยีราฟแคะนะครับผม ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์หล่อๆสีขาวมุกแบบนี้นะครับ สุดๆแบบนี้ล้ออ่าก้านยกแบบนี้ เอส ยู วี แบบนี้ ลายยางเทพๆแบบนี้ สุดไหมครับพี่น้อง ด้านนงด้านในนะครับ เดิมๆนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสน อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลอ่าดีฟรีวัดบูธมีวัดบูธอ่าฟังเสียงเด้อคันนี้มันจวดเด้ครับพี่น้อง มันจวดเด้ มันเบิ้ลตัดนะคันนี้มันเบิ้ลตัดสับระเบิดเลยนะครับผมคำเอ็กคำบาด้านลงด้านหลังเต็มไปหมดแล้วครับอ่าแบตเตอรี่ย้ายมาอยู่ด้านหลังนะครับ ล็อกไว้ให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวคงกลัวหายนะครับผมอ้าว จัดจบศูนย์บาทซื้อได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้าง พนักงานบริษัทไม่มีสลิปเงินเดือน หาบเร่ขายคงขายของมาหาเสี่ยยะนี่มา เดี๋ยวจัดจบศูนย์บาทให้ตรงนี้ ฟรีดาวน์ฟรีจอง ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวครับผม โอ้เครื่องซิ่งนะเว้ย เครื่องซิ่งนะนี่เครื่องซิ่งนะ อ่าคันนี้มันสุดจริง ๆ นะครับวัยรุ่น สุดจริง ๆ ชอบหรือเปล่าวัยรุ่น หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ปี สองพันสิบห้า นะ ราคาหน้าโชว์รูม หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แคปหน้าจอเสี่ยยะมาหล่อๆ เอาส่วนลดไปอีก สองหมื่น บาทนะครับผม แล้วก็ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์ไปนะครับ เอ้ย บอกราคาผ่อนก่อน ปีนี้รับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนนะครับ ลูกค้าผ่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นผ่อน หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์ไปแล้วมีเพื่อนมาซื้อมาจอง เอาค่าแนะนำไป ห้าพัน บาทนะครับผม เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์ด้านล่างว่าสุดไหมว่าแจ๋วไหมว่าชอบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเสี่ยยะนำรถดีๆเด็ดๆมาให้อีกครับผม มันต้องถูกใจสักคันแหละครับวัยรุ่น แจ๋ว